เอาละครับสวัสดีครับ อยู่กับช่อง KENDO MOTOR นะครับ วันนี้มีรถจะนำมาเสนอนะ เป็นรถคันนี้เลยนะครับผม Mercedes-Benz C200 นะครับ อันนี้เป็นตัวเครื่อง KOMPRESSOR นะ แล้วก็เป็นตัว Elegant ด้วยนะครับผม คันนี้บอกได้เลยนะครับว่ารถสภาพสวยๆนะ เจ้าของเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเป็นรถของผู้พิพากษานะ คันนี้นะ เอาไปผ่อนถูกๆเลยนะ อยู่แค่ 7,400 บาทนะ ระยะเวลาแค่ 5 ปีเองนะผ่อนเบาๆ สบายๆ กระเป๋านะ แล้วก็นี่เลยนะ ได้รถสวยๆ คันนี้ไปเลยนะครับผม รถคันนี้นะ ก็รถได้รถบางเดิมเลยนะ เจ้าของดูแลดีมากเลยนะ ข้างนอกข้างในนี่บอกเลยนะครับว่ากริบมากเลยนะ หรือถ้าเกิดใครอยากจะซื้อเงินสดเนี่ยบอกเลยนะครับว่าคันนี้ตอนนี้เอาไปราคาถูกๆเลยนะ อยู่แค่ 299,000 บาทเองนะ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถอื่นๆเป็นยังไงไปดูกันครับ เอาละครับตอนนี้มาอยู่กับคันนี้นะครับผม Mercedes-Benz C200 นะครับ อันนี้เป็นตัวเครื่อง KOMPRESSOR นะเป็นตัวโฉม Elegant นะ แล้วก็เป็นโฉม W204 นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรถสีบรอนซ์ทองนะครับรถสีสวยๆนะ สีเงาวาวเลยนะ นี่ก็ไฟหน้านะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ มี ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้าให้ 6 จุดนะ 1 2 3 อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะ และอันนี้ก็มีเดินคิ้วโครเมียมให้รอบคันด้วยนะ จะมีตรง กันชนหน้านี้นะ นี่นะรถสภาพสีสวยไฟหน้าใสๆนะ อันนี้ก็ได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะ ล้อแม็กสภาพสวยนะ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Elegant ให้นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกข้างนะ ตรงบานประตูก็จะมีคิ้วโครเมียมมาให้นะ บานหน้าต่างนะ แล้วก็บานประตูก็เดินคิ้วโครเมียมให้นะ นี่รถสภาพสีสวยนะ นี่แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะมาดูด้านท้ายกันนะ นี่ด้านท้ายไฟท้ายสวยๆนะบอกเลยว่า รถยังดูใหม่ๆเลยนะคันนี้นะนี่ ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ให้4จุดนะ1 2อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน3 4นะ นี่นะอันนี้ก็จะมีโลโก้ C200 นะโลโก้เบนซ์นะแล้วก็อันนี้เดินคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยนะแล้วก็เป็นเครื่องคอมเพรสเซอร์นะ มาดูด้านท้ายกัน นี่ด้านท้าย จุของได้เยอะเลยนะ แล้วก็นี่นะปึ๊บเปิดมามียางอะไหล่กับชุดเปลี่ยนยางอะไหล่ให้อยู่นะ ด้านในก็เดิมๆนะคันนี้หน้าหลังเดิมเลยนะ บอกเลยว่ารถคันนี้สภาพสวยเลยนะ เป็นรถของผู้พิพากษานะ อันนี้รถฝากขายนะบอกเลยว่ารถเจ้าของเขาดูแลดีมากเลยนะคันนี้ ด้านข้างนี้ก็จะมีคิ้วโครเมียมรอบบานหน้าต่างนะแล้วก็มีคิ้วโครเมียมตรงบานประตูให้นะ ด้านนี้ก็จะมีโลโก้ Elegant ให้เหมือนกันนะครับผม นี่นะ รถสภาพสวยนะ เอาล่ะเดี๋ยวครั้งนี้พาไปดูด้านในกันต่อเลยดีกว่าไป ครับตอนนี้ก็มาอยู่กับภายใน Mercedes-Benz C200 คันนี้กันนะ ภายในก็จะเป็นโทนสีออกเทาๆนะครับผมแล้วก็มี แซมแต่งด้วยลายไม้วอลนัทนะแล้วก็มีเดินด้วยคิ้วโครเมียมนะอันนี้มือเปิดก็เป็นมือเปิดโครเมียมนะ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มล็อกปิดเปิดปิดประตูนะอันนี้ ปรับเบาะไฟฟ้านะปรับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะแล้วก็มี memory ให้3จุดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปรับกระจกมองข้างนะแล้วก็ปุ่ม เปิดปิดหน้าต่างนะครับผม อันนี้ก็ เปิดปิดท้ายรถนะเอ้ยเปิดท้ายรถนะแต่ปิดไม่ได้นะปิดเราต้องไปปิดเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของนะเล็กๆน้อยๆนะ อันนี้ก็เป็นกาบบันไดโครเมียมมีโลโก้ Mercedes-Benz ให้นะครับอันนี้ยังไม่ได้แกะด้วยนะ แล้วก็ มีเบรกมืออยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงเท้านี่นะใช้เท้าซ้ายเหยียบได้เลยนะเวลาปลดก็ดึงตรงนี้มาได้เลยนะปลดล็อกเบรกมือนะ ส่วนตรงนี้นะ เป็นเปิดปิดไฟนะอันนี้ก็มาเป็นออโต้นะ ถ้ามืดก็ จะเปิดไฟให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็ปรับความสูงต่ำของไฟนะ แล้วก็ มาดูเบาะกันดีกว่านะมา นี่เบาะสภาพสวยๆเลยนะ เป็นเบาะหนังนะเบาะหนังสีเทาๆนะนี่สภาพเบาะสวยงามนะ เอาล่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านในลึกๆกันต่อเลยดีกว่าไป ฮึบ นี่นะภายในคอนโซลจะมีแอร์แบ็กมาให้นะครับแล้วก็อันนี้นะจะมีเกะมาให้นะครับผมก็มีสมุดคู่มือให้อยู่นะตรงด้านในนี้มีช่องเสียบ power outlet ให้นะสามารถ ต่อชาร์จมือถือได้นะครับผม ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นจอคอมนะ
ค่ะ
นี่เปิดมาก็ มีข่าวให้ฟังนะ อันนี้ขอปิดก่อนนะ ส่วนตรงนี้นะจะเป็นเซ็นเซอร์หน้านะครับผมถ้าเกิดเราใกล้ชนอะไรเนี่ยมันจะมีขึ้นไฟสีเหลืองๆนะถ้าเกิดเราใกล้สุดๆเนี่ยจะขึ้นสีแดงแล้วก็ลองปิดๆมาให้นะครับผมไฟผ่าหมากอยู่ตรงนี้นะอันนี้ก็ช่องแอร์ปกตินะ แล้วก็อันนี้นะ เป็นต่อบลูทูธนะเวลานั้นเรากดเบอร์โทรและกดโทรออกได้เลยนะ แล้วก็อันนี้เป็น ปุ่มเปิดปิดเซ็นเซอร์ถอยหลังนะอันนี้ช่องแอร์นะ ก็สามารถ เป็นแอร์ดิจิตอลนะ กึ่งดิจิตอลกึ่งหมุนนะ นี่ปรับองศาก็สองฝั่งเลยนะ อันนี้ก็พวงมาลัยนะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมอันนี้ก็สามารถปรับโหมด Eco ปรับโหมดสปอร์ตได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ควบคุมแผง จอคอมตรงนี้นะครับ มาดูนี่กันนะนี่อันนี้ก็จะเป็น ช่องใส่ของนะครับผมแล้วก็อันนี้นะ เป็นช่องเก๊ใส่ของเหมือนกันนะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับแล้วก็มี เป็นพวงมาลัย multifunction นะสภาพพวงมาลัยถือว่าสวยงามเลยนะเป็นพวงมาลัยหนังด้วยนะอันนี้ก็จะเป็น cruise control นะช่วย ทำให้ความเร็วคงที่นะเวลาเรากลับทางไกลเนี่ยเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็น ปรับฉีดน้ำฝนนะแล้วก็ ตัวใบปัดน้ำฝนนะไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะขึ้นลงได้เลยนะเวลา เขาเรียกว่าอะไรนะจะเปิดปิด ใบปัดน้ำฝนนะก็หมุนอันนี้มาเลยนะนี่มีเสียงอยู่นะอันนี้ก็ปรับความสูงต่ำของพวงมาลัยนะครับผม มาดูเลขไมล์กันนะเลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยนะอยู่ที่ 209,000 โลนะครับผมรถไมล์วิ่งน้อยนะ แล้วก็มาดูด้านบนกันนะนี่มีม่านบังแดดนะแล้วก็มีกระจกมาให้นะครับผม แล้วก็นี่นะมีไฟนะตรงนี้จะเป็นไฟส่องแผนที่นะจะอยู่ตรงนี้นะไฟนี่อยู่ใต้ กระจกมองหลังนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไฟใหญ่นะ อันนี้ก็จะเป็นไฟด้านหลังนะ นี่ไฟด้านหลังอยู่นี่ นะครับแล้วก็ อันนี้นะ ด้านคนขับก็มีกระจกมาให้เหมือนกันนะครับผม ส่วนรายละเอียด เบาะแถว2นะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อเลยนะครับผมโอเคไป แล้วครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับภายในแถว2กับ Mercedes-Benz คันนี้เลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะแผงประตูก็จะเป็นโทนสีเทานะครับแซมลายไม้แล้วก็เดินคิ้วโครเมียมให้เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นเปิดปิดหน้าต่างนะก็จะมีช่องใส่ของนิดๆหน่อยๆให้ตรงนี้นะ ตรงเบาะหลังนะด้านหลังก็จะมีช่องใส่เอกสารมาให้นะแล้วก็อันนี้ มีกาบบันไดโครเมียมมาให้นะครับ เบาะสามารถติดคาร์ซีทได้นะเป็นเบาะ Isotec นะครับผมสภาพเบาะข้างหลังก็ถือว่าสวยงามนะแล้วก็ตรงนี้นะจะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังนะเวลาเราดูเรามองจากกระจกมองหลังได้เลยนะครับผม นี่นะให้ดูสภาพเบาะกันต่อนะ นี่สภาพเบาะสวยงามนะ แล้วก็อันนี้นะที่เท้าแขนนะ เปิดลงมานะปึ๊บ นี่นะก็วางเท้าแขนได้นะแล้วก็เปิดมานะจะเป็นช่องใส่ของนะกับอันนี้นะปึ๊บ เปิดมาแล้วก็ปิดนะเราสามารถวางแก้วน้ำได้นะครับผมเดี๋ยวอันนี้ปิดเก็บก่อนนะ เก็บก็เอามาอย่างนี้ได้เลยนะปิด ด้านหลังก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะเพราะว่ามีแอร์มาให้นะครับผมด้านหลังก็เป็นแอร์ดิจิตอลเลยนะปรับอุณหภูมิปรับความแรงพัดลมได้เลยนะครับผม เอาละครั้งนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผมโอเคไป เอาละครับตอนนี้ก็อยู่กับภายในห้องเครื่อง Mercedes-Benz กันนะครับผมคันนี้เป็นเครื่อง 200 cc นะครับผมเป็นเครื่อง KOMPRESSOR ด้วยนะ มาดูรายละเอียดด้านในกันนะ นี่ด้านในนะคือตะเข็บอะไรพวกนี้ยังดูเดิมๆหมดเลยนะครับผมนี่นะ ดูตะเข็บสวยๆนะมีสติกเกอร์อะไรอยู่พร้อมหมดเลยนะ อันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับผม แล้วก็เป็นเครื่อง4สูบด้วยนะ ให้ดูตะเข็บด้านข้างกันต่อนะ นี่ตะเข็บด้านข้างสวยงามนะ แล้วก็อันนี้ได้โช้คฝากระโปรงด้วยนะ นี่สภาพน็อตยังไม่ถอดออกด้วยนะ นี่นะ ให้ดูความเดิมนะแล้วก็จะมีฉนวนกันความร้อนมาให้ด้วยนะครับผม นี่นะ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปนี่คุ้มมากเลยนะ รถไมล์น้อยด้วยนะครับผม นี่นะ ก็เดี๋ยวจะไปสรุปให้ฟังกันนะว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่นะแล้วก็ผ่อนเดือนเท่าไหร่กันนะครับผมโอเคไป เอาละครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Mercedes-Benz C200 คันนี้นะคันนี้เป็นตัวเครื่อง KOMPRESSOR นะแล้วก็เป็นตัว Elegance นะครับผมคันนี้เป็นรถปี 2009 นะบอกได้เลยนะครับว่ารถคันนี้เอาไปผ่อนถูกๆเลยนะอยู่แค่ 7,400 บาทต่อเดือนตลอดสัญญาเลยนะ รถคันนี้นะครับก็เป็นรถของผู้พิพากษานะ เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะแล้วก็คันนี้นะได้รถสีบางเดิมนะแล้วก็ภายนอกภายในนี่คือแบบว่ากริปมากเลยนะสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะหรือถ้าเกิดใครอยากจะซื้อเงินสดนะอยู่แค่ 299,000 บาทเองนะถ้าเกิดใครสนใจนะสามารถโทรติดต่อมาเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะ 0868885332 นะจะสามารถ add ไลน์มาได้ด้วยนะก็เบอร์โทรนี้เหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมนะแบบว่าพวกรายละเอียดเพิ่มเติมอยากนัดเข้ามาดูรถนะหรืออยากจัดไฟแนนซ์ข้ามจังหวัดนะหรืออยากให้เอารถไปส่งนะก็โทรติดต่อมาได้เลยนะครับผมมีบริการครบทุกอย่างเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอฝากกับ Mercedes-Benz C200 คันนี้ไว้คันหนึ่งเลยนะครับถ้าชอบก็รีบโทรติดต่อมาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวยๆจัดเลยนะ